เมื่อยน้ำน้ำพี่น้องคะ แค่เราพี่น้อง ข้างเทิงออกซ้ำนี่นี่เบิ่ง นี่ โอ้ยตาหนานายพี่น้องคะ เมื่อยปีได้กับเมื่อยกับน้ำนี่ เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเว้ย มันปิดแล้วมันคือออกคอยข้างเทิง ต้นนั้นบ่ออกซะบ่ ออกหน่อยๆพี่น้องคะ ปันไดปลาแก้วสีแล้วนี่ออกซ้ำนี่เนาะ มันปิดแล้วไป มันแตกท่อแตกอีกพี่น้องโอ้มันสอมท่อบ่ สอมท่อบ่เหมิด มันบ่เห็นหม่องมันแตกหรือใดบุนี่มันก็ออกคอยข้างบนพี่น้องคะ ลมมาแล้วพี่น้อง นี่ ป้าแก้วให้น้ำแล้วให้ลมมา จากอาทิตย์หนึ่งบานให้มันแห้งไปเลยพี่น้องคะ ให้น้ำได้เท่าละสองอัน สองประตูครึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อันนี้ชะนีพี่น้องเบิ่งต้นแค่ดีบ่ ชะนีนี่ซ้ำนี่นึง เฮ็ดสูงแล้วมันเฮ็ดยากพี่น้องคะ สูงแล้วก็ยาก ขึ้นก็ยาก พ่นยาก็ยากพี่น้อง เดี๋ยวจะซ้ำนี่ได้เพ่นแล้ว สิบเอ็ดโมงแล้วเขาไปกินข้าวกันหมดแล้ว ป้าแก้ว สิกินหยังเขาเพ่นเนาะเหมือน เบื่อหน่ายกับข้าวหลายพี่น้องคะ เบิ่ง ต้นสะนี ต้นสะนีน้อยพี่พี่น้องคะ บ่แม่นสะนีน้อยดอกสะนีออกดอกออกหน่วยแล้วพี่น้อง แต่ป้าแก้วขีบปลายกิ่งบ่ให้มันใหญ่นี่ให้มันแคะเห็นบ่ เป็นทุเรียนแคะเลยพี่น้องคะ ป้าแก้วเฮ็ดยากนี่มันเฮ็ด สอมท่อบ่หมดป้าแก้วเอาเสียกฟางมัดไว้พี่น้องคะ มันก็ออกคอยที่ข้างบนเนี่ย ไม่ต้องมาเฮ็ดใหม่นี่ เอาเสือกฟางมัดไว้ นี่ก็ตายเบิ่งซะนี่ ต้นซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ มันจะเฮ็ดง่าย อันนี้มันอยู่น้ำกันอันนี้มันอยู่ อันนี้หลงพี่น้องนี่ หลงลับแลพุ่นน่ะนอนกินดอกโอ้ นอนกินดอกทุเรียนป้าแก้ว อันนี้อยู่น้ำกันค่ะสองต้นพี่น้อง อันนึง อันนึงตอนนั้นมันบ่ค่อยงะใหญ่แล้วก็เอามาซ่อมอีกเป็นชะนีพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ชะนี ชะนีหน่วยดกดกพี่น้องต้นนี้เบิ่งออกก่อนเขาอีกแล้วนี่ ออกก่อนก็สิอึดหม่องขายอีก ชะนีนี่ขาย ปีกายนี่แพงเด้นี่พี่น้องคะกิโลละเป็นร้อย เนี่ย นี่คือชะนีปูดหน่วยแล้วก็มีพี่น้องเห็นบ่ ออกลูกแล้วเป็นลูกแล้วพี่น้องคะ มันปิดแล้วมั้งนี่แห้งๆแล้วนะ มื้อนี้แดดมืดแดดครึ้มแดดครึ้มแดดมืดอยู่พี่น้องคะ นี่ป้าแก้วก็อยู่ในป่านี่แหละนี่ บางทีมันออกดอกนี่ แบบนี้ก็สิได้รูดทิ้งได้พี่น้อง ออกน้ำต้นแบบนี้สิได้เอาออกทิ้งได้นี่ ต้องไล่เอาออกก็ค่ะพี่น้องค่ะ มันออกน้ำต้นโอ้ยผุนน่ะแมงบงพี่น้องเดี๋ยวป้าแก้วจะจัดการมันก่อน ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวป้าแก้วจัดการแมงบงก่อนตัวบักยางใหญ่เลยตัวแมงบงกระดืบกระดืบพี่น้อง